มาเอาขวดอีกแล้ว มาเอาขวดอีกแล้ว วันนี้เอาไปหมดไหมเนี่ยวันนี้
น่าจะหมดแล้ว
ฮะ
น่าจะหมดแล้ว
หมดเนาะ
ครับ
ที่ที่เก็บมันเล็กไป
ครับ มันได้แค่นี้เลยเนี่ย เอาใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้แล้ววิ่งบนถนนคนด่าตายเลย
ที่ ที่เก็บมันเล็กไป
ครับ
ที่ ที่บรรทุกมันเล็กก็ใส่ได้น้อย
ครับ
น่าน่าจะหมดเลยวันนี้เนาะ
น่าจะหมดอยู่
จ้าหมดไปแยงหมด
เอาขวดเอาขวดไว้ข้างล่างก็ได้
ครับ
จ้านั่นแหละไว้ไหนนู่น
โอ้นู่นข้างในมันในโล่งๆ
ครับในโล่งๆกันแหละมันจะได้จุจุจุในนี่อะไรเงี้ย
จ้า
ที่ที่ข้างในมันยังโล่งๆอยู่ใส่ได้เยอะ
ครับ
เป็นไงฝนเมื่อคืน
โอ้โหสะใจ
ตาใจ
สะใจดีเหลือเกิน
แต่เมื่อวานนั้นมันร้อนโอ้โห
ครับ
คิดแล้วแหละเมื่อวานเนี่ยว่ายังไงมันก็ต้องตก
ครับผม
อันนั้นขวดไวน์น่าจะขายได้
ขายได้ป้าไม่รู้นะ
เขาบอกมันเป็นขวดไวน์
ได้ได้ขายได้ขายได้
ได้เลย
มันถูกมันโลละบาท ทุกกิโล เขารับซื้อโลละบาท
ขวดไวน์บ้านนี้เขากิน
อ๋อ
บ้านหลังใหญ่นะครับ วันนั้นเขาก็มาทิ้งถุงหนึ่งแต่พอดี เห็นเห็นเจ้าก่อนๆนะเขาบอกว่าขวดไวน์เขาไม่ซื้อ
อ๋อ
อ่าผมก็เลยไม่เอามาอีกเลย
อ่า
อันนี้ก็เลยทิ้งไว้เนี่ยถ้าถ้า มีเจ้าไหนขายได้ก็ให้ได้ให้เขาเอาไปงั้น
ได้ได้
นะเก็บไปหมดนั่นแหละว่าจะมันอันไหนขายได้
ครับ
ถูกมั่งแพงมั่งก็ไม่เป็นไรหรอกมันได้อาศัยเยอะขึ้น
ไปนั่นแหละ
โลละบาทโลละ
ของเล็กๆก็เอาอย่างนั้นเลยครับ
โลละบาทสองบาทก็ไม่เป็นไร
เอาอย่างนั้นแหละไปอย่างนั้น เลือกไม่ได้แล้วของเองต้องเอาหมด
อืม มันถูกก็อาศัยมันเยอะ
ครับ
ๆกินข้าวมาแล้วไง
กินมาแล้วครับผม
อืม
บ้านเราได้ทำนากันแล้วมั้งเนาะ
ฮะ
สุโขทัยได้ทำนากันแล้วมั้งเนาะ
บางเจ้าน่าจะได้ทำแล้วแหละ
ครับเดี๋ยวนั้นเป็นนาเลยนะนาน้ำอย่างนั้นนะ
ส่วนมากจะเป็นน้ำหวานใช่มาก
ครับผม เป็นเป็นในชนประทานนะเนาะ
อืม
ชนประทาน เมื่อก่อนเขาใช้รหัสเนาะไอ้อะไรเขาเรียกรหัสที่เป็นมะหมุนใหญ่ๆ
อ่า
โอ้น่าดูเลยคนเรียกคนคนเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหหัวเขาแน่นอนเลย เขาใช้ลม
โน่นในซอกกอกล้วยก็มี
จ้ะ
นะเอาไปเถอะอันไหนอันไหนขายได้เอาไปเถอะ
ครับผม
เก็บไปให้หมดเลยแล้ววันนี้ได้ได้เก็บสะสมไว้ให้อีก
ครับ
<laughs> แต่นี้ก็บางทีก็นานกว่าจะได้พอนะเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีคนเก็บเยอะไง
ครับผมเดี๋ยวนี้
สามสี่
เดี๋ยวนี้คนเก็บเยอะ
สามสี่วันก็ ก็ กองแล้วก็คนเขาก็มาเอาไป
ครับ
มาพอดีคนเก็บเยอะแล้วก็แบ่งแบ่งกันไป เราก็แบบไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะเก็บอ่ะเนาะ
ครับ
เออถ้ามีแล้วก็หยิบมาถ้าไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไร
ครับ
บางทีเราเก็บไว้คนอื่นคนอื่นเขาเห็นแล้วเก็บกองกองคนอื่นเห็นเขาก็เอาไปก็ไม่เป็นไร
ครับ
คนขบวนตึกก็ถามว่าพี่เก็บไว้ขายเหรอ
แบ่งกันไปแบ่งกันไป
เออบอกว่าคนบนตึกเขาก็ถามว่าพี่เก็บไว้ขายบอกเปล่า ผมเก็บไว้สะสมไว้นะเอาไว้ให้คนอื่น เขาก็บอกว่าน่าเห็นมีคนคนนั้นคนนี้มาเอาบอกไม่เป็นไรเอาไปเถอะ <laughs> เขาก็ถามหวังดีแหละเขานึกเขาคิดว่าผมเก็บไปขาย
ครับ
บอกเปล่าไม่ได้เก็บไปขาย เก็บไว้ให้คนอื่นเขาเอาไปขายอีกทีงั้น
ครับ ได้บุญดี
อืม
ได้บุญ
อ่ะทำไปเถอะมัน
ครับ
พี่เขามาเอาขวดเนาะมาเอาขวด อันอันนี้เหลือนะเมื่อวานเหรอ
เก็บหมายเมื่อเช้าเลยครับ
อ๋อมันเมื่อเช้านี้
ครับเจอต้องหาไม่ต้องหา
อ๋อ วิ่งรถไปขายของก็เจอก็เก็บ
วิ่งเข้าในซมในซอยเจอเจอคว้ามาเลย
อืม ดีแล้วแหละครับ
อยากขายของที่แก้วไปทางเดียว ต้องเอาอย่างนี้เลยฮะ
นี่เอาไปเอาไปขายเลยหรือว่าเอาไป
เดี๋ยวเอาไปคัดก่อนนะ
เอาไปคัดก่อน
ครับผม
มี
ไปไว้ที่ห้องก่อน
อ๋อมีที่เก็บใช่ไหม
ครับ
อ๋อ มีที่คัดที่แยกก็ดีหน่อย
นั่นแหละสามสี่วัน รวมรวมกันได้สามสี่วันเราเอาไปส่งนี้เลยได้ของ
อืม
ก็ได้ไม่กล้าก็ได้หกร้อยหกเจ็ดร้อยอยู่เหมือนกัน
เอาคัตเตอร์มีคัตเตอร์มาแล้วคัตเตอร์กรีด
มีมีจ้ะ
อ่า โอเคเดี๋ยววันหน้าก็ น่าจะหลายวันหน่อยแวะมาดูก็ได้
ครับครับเดี๋ยวผมมาแล้ว
แวะมาดูถ้าเจอก็เอาไปเลย
จะแวะเข้ามาเฮีย
ครับ
ครับผม
แวะมาดูก็ถ้าเจอก็เอาไปเลย